ครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ที่ประเทศไทยเนี่ยนะ ใกล้การเลือกตั้งเข้ามาทุกทีละ 14 นะ ก็มะรืนนี้นะก็เป็นวันสำคัญละที่พี่น้องคนไทยจะได้ตัดสินชะตากรรม นะครับ ทีนี้ในการเมืองไทยเราวันนี้ตัวเลือกเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีนะ กลุ่มการเมืองเนี่ยเรียกว่า3ขั้วใหญ่ๆนะ ขั้วแรกก็คือว่าอนุรักษ์นิยมจ๋านะ เมืองไทยต้องเหมือนเดิมอย่าไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะต้องรักษาสถาบันหลักไว้ คนรุ่นใหม่อย่าไปแตะวิถีชีวิตแล้วก็โอ้โหจะใส่ร้ายป้ายสีด้วยความกลัวว่ารุ่นใหม่มาแล้วจะเปลี่ยนโดยที่ไม่สนใจอะไรเลยนะ แล้วโครงสร้างเก่าไม่ว่าจะเป็นทหารสถาบันกษัตริย์นะ หรือว่าวิถีชีวิตแบบเดิมๆเนี่ย นะพวกนี้ดูเหมือนว่าจะกลัวว่ามันจะสูญสิ้นไปกลัวว่าจะถูกทำลายนะแล้วก็ดูเหมือนจะใส่ร้ายอีกขั้วหนึ่งซึ่ง อยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยก็คือฝั่งใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยของที่มันเก่าเนี่ยมันไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องว่ากันตามความเป็นจริงนะ แล้วก็มันก็ต้องกล้าเปลี่ยนกล้าทดแทนนะ แล้วก็จะมีขั้วที่3อีกขั้วหนึ่งนะฮะ ก็คือขั้วที่บอกว่า นะเฮ้ย เราต้อง นะปรองดองอยู่ด้วยกันต่อไปนะ แล้วก็ค่อยๆปรับค่อยไปแก้ปัญหาที่มันแก้ได้ก่อน นะ สังคมมันต้องเป็นแบบนี้นะจะไปสุดโต่งจะไปหักกันไปเลยก็ไม่ได้ แล้วกลุ่มตรงกลางกับกลุ่มทางขวาเนี่ยก็จะบอกว่าไอ้พวกรุ่นใหม่นะคนรุ่นใหม่ที่กล้าฉีกกล้าเสนออะไรที่มันสุดโต่งเนี่ยนะเป็นพวกที่ นะไม่มีประสบการณ์นะสังคมมันต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันปรับกันไปอย่างเงี้ยนะ นี่พี่น้องที่จะไปเลือกนี่ก็เป็นกังวลละสินะทั้งที่รู้ว่าที่เด็กมันพูดนะกลุ่ม ทางซ้ายสุดเนี่ยเขาบอกว่าต้องเปลี่ยน อยู่ตรงไหนก็เปลี่ยนตรงนั้นนะ มันจำเป็นก็ต้องเปลี่ยนเพราะถ้าไม่เปลี่ยนแล้วมันไปไม่ได้จะมาเอาซุกใต้พรมแล้วก็นะ หยวนๆกันไปมันไม่ได้แล้วมันหมดเวลาแล้ว นะ ผมก็เลยต้องการบอกพี่น้องอย่างนี้ว่ามันมีปรัชญาชีวิตเราอย่างหนึ่งนะว่าสรรพสิ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมแล้วก็ดับไป สิ่งใหม่ๆมันเกิดขึ้นทดแทนได้เสมอเป็นเรื่องปกติ พี่น้องคงได้เห็นต้นมะกรูดต้นนี้นะซึ่งผมปลูกไว้หลังบ้าน นะ ตรงข้างใต้เนี่ยนะ ก็จะพี่น้องจะเห็นว่ามันมีซากของต้นไม้ดอกไม้ต่างๆซึ่ง นะขึ้นมาในช่วงที่ฤดูหนาวแล้วก็ ฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ยนะ ตอนนี้ก็แห้งเหี่ยวไปละนะครับก็เราก็ตัดตอนลงไปนะ ตัดแล้วก็ให้เขานะเหลือซากเหลือกิ่งเหลือใบแห้งๆเอาไว้แล้วเดี๋ยวก็จะซุกใต้โคน ต้นไม้อื่นๆนะเพื่อให้เป็นปุ๋ย ก็เนี่ย ดับสูญไปแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์เท่าที่เป็นไปได้นะธาตุน้ำดินน้ำไฟลมแต่พี่น้องจะสังเกตเห็นว่าที่ต้นมะกรูดเนี่ยนะพี่น้อง วันนี้นะ ต้นมันขึ้นเต็มเลยใบมันขึ้นมาเต็มแล้วนะช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันก็เคยขึ้นเต็มนะก่อนหน้านี้แล้วก็ขึ้นเต็มแบบที่นะ ใช้ประโยชน์ได้ตลอดผมเป็นคนชอบทำกับข้าวอาหารไทยเนี่ย นะต้มข่าไก่หรือว่าแกงอะไรต่างๆนะก็ทำนะแม้กระทั่งลาบอะไรเงี้ย แล้วทีนี้พี่น้องจะสังเกตเห็นว่า ใบตรงนี้เนี่ยพี่น้องสังเกตไหมครับเป็นใบที่ใหญ่นะ สมบูรณ์เลยทีเดียวนะเพราะว่าฝนดีปีนี้ แต่พี่น้องสังเกตนะว่าใบเนี่ยมันเป็นใบสี เหลืองแบบนะ เหลืองอ่อนนะปนเหลืองเหลืองโทษเขียวอ่อนเขียวอ่อน คล้ายๆสีใบตองของกล้วยนะ ผมก็มานั่งดูนะแปลกใจนะว่าไอ้ใบที่มันเคยเต็มต้นนะที่เป็นสีเขียวแก่อย่างเนี้ยครับ อย่างเงี้ย มันหายไปไหนนะ ทั้งจริงๆผมก็เก็บกินแต่มันก็ไม่หมดนะ ปรากฏว่าใบเก่าๆเนี่ยนะมันกลายเป็นใบส่วนน้อยนะ ไม่รู้มันหายไปไหนนะ แต่ต้นเนี้ยกลับเป็นต้นที่จริงๆแล้วเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะเนี่ยเติบโตขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นนะ ในกิ่งก้านเพิ่มขึ้น แล้วใบเนี่ยมันกลายเป็นใบใหม่หมดเลย เพราะนั้นนะพวกเราที่กลัวนะ ว่าถ้าเกิดว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะสังคมมันจะอยู่ไม่ได้จริงๆไม่ใช่หรอก นะ คนใหม่ยุคใหม่เนี่ยนะ เราต้องเข้าใจว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเร็ว แล้วสังคมยุคใหม่เนี่ยคนแก่นี่จะตามไม่ทันนะ ศักยภาพของคนรุ่นใหม่เราก็ได้รู้ได้เห็นนี่พี่น้องก็รู้ก็เห็นแต่ว่าหลายคนอาจจะกลัวนะกลัวการเปลี่ยนแปลงให้พี่น้องดูไว้นะครับ ไอ้ของเก่าๆใบเก่าๆนะที่มันโอ้โหขึ้นมาเต็มยาวใหญ่นะ เอาไปทำอาหารใช้ประโยชน์ได้วันนี้มันหายไปหมดแล้วครับหรือเกือบหมด แต่ต้นใหม่ๆมันก็โผล่ขึ้นมา อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง อันไหนที่พี่น้องคิดว่ามันดี นะครับสังคมมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับไม่มีใครจะยืนหยัดอยู่ได้ตลอดโดยเฉพาะสิ่งที่มันไม่ทันสมัย นะ ก็เลือกตั้งวันที่14นะผม จริงๆผมต้องประกาศชัดเจนแล้วว่าผมเนี่ยสนับสนุนก้าวไกลอยู่แล้วนะแต่เรื่องของพี่น้องนี่เป็นสิทธิ์ของพี่น้องนะจะเลือกพรรคไหนก็เป็นเรื่องที่พี่น้องตัดสินใจเองนะครับ แต่ใครที่กลัวการเปลี่ยนแปลงและคิดว่าคนรุ่นใหม่ไม่มีความสามารถเนี่ยผมว่า นะ บอกได้เลยว่ายุคสมัยเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วก็คนสมัยใหม่เนี่ยศักยภาพมันสูง ฟังจากการพูดการจานะเราคำนวณได้เนี่ยเพราะทุกคนก็ไม่ได้ไปทำงานกันทุกคน มันก็มานั่งพูดกันทั้งนั้นนะเพราะประสบการณ์ที่เคยทำอะไรอย่างอื่นมาเนี่ย แต่ละคนก็มีประสบการณ์กันทั้งนั้นและประสบการณ์เมื่อ 40-30 ปีที่แล้วกับประสบการณ์10 หรือ 15 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะมันก็คนละเรื่องกันนะ หนังสือที่อ่านเมื่อ 40 ปีที่แล้วเนี่ยมันมาใช้กับวันนี้แทบไม่ได้เลยนะหลายเรื่อง เพราะฉะนั้นอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับ เลือกก้าวไกลให้ นะเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้นะผมว่า แล้วเราจะเห็นว่านะ มันจะกลายเป็นมติมหาชนว่าเราต้องการการเปลี่ยนแปลงและนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงโดยสันติวิธีนะ ใครที่ลังเลเนี่ยผมว่าก้าวไกล2เบอร์ไปเลย มีญาติพาญาติไปมีอะไรพาไปแล้วทำให้ก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่ง นะครับเพื่อจะได้ส่งสัญญาณไปให้คนในสังคมทั้งหลายว่าถึงเวลาเปลี่ยนแปลงเพื่อไทยก็ต้องปรับตัว อนุรักษ์นิยมเองต้องยอมรับว่าอนาคตเป็นของคนรุ่นใหม่จะมาดึงประเทศล้าหลังถอยหลัง เพราะการกลัวการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเห็นแก่ตัวไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับแต่คนที่จะทำให้สิ่งนี้มันปรากฏชัดเนี่ยก็คือพี่น้องคนไทยทั้งหลายนะ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็ต้องสงวนลิขสิทธิ์นะครับเราจะรักกันยังไงเนี่ย นะ รักพรรคไหนยังไงเนี่ยก็เลือกกันไปเถอะนะครับผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นปฏิปักษ์กับเพื่อไทยกับอะไรเลยนะแต่วันนี้ผมมายืนยันกับพี่น้องว่า ถ้าใครนะเชื่อมั่นในพรรคก้าวไกลเนี่ยเลือกไปเลย ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลง แล้วอย่าคิดว่าเด็กไม่มีความสามารถครับ เหมือนกับนะ ใบ มะกรูดอันนี้ มันออกมามันใหญ่มันยาวนะ แล้วก็มีรสชาติ มีกลิ่น นะครับ ไม่แพ้รุ่นที่ผ่านมา แล้วเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย นะครับใหญ่กว่าด้วยนะเนี่ย แล้วก็มาทดแทนของเก่าได้อย่างไม่มีปัญหา นะครับแล้ววัฏจักรของชีวิตมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวอนาคต อย่ากลัวปัจจุบัน นะครับเดินหน้าไปด้วยสติ ด้วยสิ่งที่ดีที่สุดนะสำหรับพวกเรากันเอง และสำหรับอนาคตลูกหลานนะครับ บุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับขอให้คนไทยโชคดีจากการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ